โอ้โอ้โอ้ย ปวดฟันน่ะ
เป็นไงมั่งอ่ะพี่ฝน
ปวดไปหมดแล้วเนี่ย
พี่ฝนเป็นไง
โอ้โอ้ปวดมากเลยอะปุ๊กปิ๊ก
เฮ้ย
พี่ฝนนี่แล้วก็จอร์จก็บอกแล้วว่าอย่ากินลูกอมเยอะฟันเลยผุเห็นไหมเรา
ปุ๊กปิ๊กก็บอกแล้วเนี่ยพี่เอกไปซื้อลูกอมให้เขากินทำไมอ่ะ
ทำไงดีล่ะทีเนี้ย
เฮ้ยก็พี่เอกอ่ะสงสารไงเห็นพี่ฝนเดินผ่านร้านลูกอมแล้วพี่ฝนก็น้ำลายไหลอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอก
นะ
สงสัยพี่ฝนคงต้องมาหาหมอฟันอีกแล้วละมั้ง
ว่าแต่ว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของเรานะเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าเขาเรียกเราแล้วอ่ะ
ไอ้พวกเธอสองคนน่ะรีบออกไปจากตรงนี้แล้วตอนเนี้ยคุณหมอของเราโมโหมากแล้วอ่ะเพราะว่าคนไข้อ่ะไม่ยอมให้ทำฟันแล้วก็ดิ้นอ่ะเตะคุณหมอตกออกมาจากที่ทำฟันเลยนะ
จริงเหรอ
อ๋อ
แต่ว่าพวกเราเพิ่งจะมายังไม่ได้ทำฟันเลยนะคะ
โอ้คุณหมอโดนยาที่เอามาฉีดคนไข้อ่ะฉีดเข้าไปที่ตัวเองต้องหลายเข็มตอนนี้อาละวาดคลุ้มคลั่งในโรงพยาบาลแล้วอ่ะ
โอ้แย่แล้วสิทำยังไงดีอ่ะ
อุ้ย ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ย เอาเป็นว่าเขาบอกให้เราหนีออกไปจากที่นี่ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วพวกเธอสองคนนะรีบหนีออกไปทางนี้เร็วเนี่ยทางที่นิ้วชี้อยู่เนี่ยชี้อยู่ทางนู้นอ่ะ
ไหนอะไหน
ทางนี้เหรอ
ทางนี้เหรอโอ้นี่ไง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 
โอ้ทางนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่ทางนี้ปีนออกทางนี้พี่ฝน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ปีนปีนปีนเฮ้ยเดี๋ยว
ไปกันดีกว่า
อันนี้มันเป็นช่องแอร์อ่ะพี่เอก
ก็ต้องออกไปก่อนอ่ะเดี๋ยวคุณหมอตามมาเนี่ยอุ้ยมีเหรียญให้เก็บด้วยแฮะ
แต่ว่าพี่ฝนยังปวดฟันอยู่เลยอะ
เอาหน้าเดี๋ยวเอายาแก้ปวดกินไปก่อนนะ
มันไม่หายนะสิพวกเราเก็บเหรียญแล้วโดนหลอกด้วยเนี่ย นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่ทางนี้ก็มี
เดี๋ยวนะ มันเป็นเขาวงกตอะ
ทำไมท่อแอร์มันแปลก
นี่ทางนี้หรือเปล่า
ๆนี่ไงเจอแล้วพี่ฝน
ใช่ทางออกหรือเปล่าเฮ้ยใช่จริงๆด้วย
ไอ้พวกเธออ่ะรีบออกไปทางนี้เร็วเข้าคุณหมอมาทางนี้แล้วนะ
โอ้ คุณหมอมาทางนี้แล้วเหรอคุณหมอคลุ้มคลั่งงั้นเหรอ
ใช่นี่ไงเขาว่าโดนยาเข้าไปก็เลยทำฟันโดนคนไข้เนี่ยเลือดไหลออกมาจากชั้นบนเลยเห็นเปล่า
แย่แล้วพี่เอกพี่ฝนโดนไอตัวเนี้ยมันก็เลยตัวแตกอ่ะ
พี่เอกก็โดนกระดูกอ่ะแล้วก็เศษน้ำอะไรเนี่ยพี่เอกก็ตัวแตกเหมือนกันโดดมาเร็วพี่ฝน
ทำไมพี่ฝนตัวแตกง่ายจังเลยอ่ะ
แสดงว่าพี่ฝนน่ะปวดฟันเวลาโดดเลยพะวักพะวงอะดิ
ไม่มีสติแล้วเนี่ยฟันน่ะปวดมากเลยแล้วเวลากินลูกอมอ่ะก็ไม่ได้แปรงฟันซะด้วย
โอ้ย พี่ฝนใจเย็นๆนะคราวหลังก็แปรงฟันนะรู้เปล่า
ดูแล้วล่ะปุ๊กปิ๊ก พี่ฝนน่ะไม่ยอมเชื่อจอร์จอะจอร์จเตือนตั้งหลายรอบแล้วก็ไม่ฟังอะ
น่าต้องดูจอร์จเป็นตัวอย่างหรือเปล่าเพราะว่าจอร์จฟันสวยมาก
ดูสิจอร์จฟันครบทุกซี่เลย
ดูพี่เอกด้วยพี่เอกก็ฟันครบทุกซี่เลยใสทุกวัน
แต่ละคนน่ะฟันสวยกันทั้งนั้น
<laughs> โอ้ย
มีพี่ฝนคนเดียวที่ฟันหลอ
โอ้ย โหพี่ฝนพี่เอกตามมาแล้วว่าไงอ่ะ
เนี่ยเขาว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยดูทางนู้นสิระวังนะน้ำมันที่อยู่ตรงเครื่องจักรอะมันละลายไหลออกมาแล้วว่ะ
โอ้จริงด้วยสิงั้นหมายความว่าเราจะต้องรีบไปโอ้น้ำมันตรงนี้
อุ้ยโอ้ยพี่เอกโดนน้ำมัน
ระวัง ไปแล้วพี่ฝนผ่านมาแล้วพี่เอก
ลื่นหัวแตกเลย
อุ้ยน้ำมันมันลื่นมากเลยอะระวังให้ดีนะเพื่อน
เดี๋ยวพี่เอกจะไปนะ
โอ้เพื่อนตัวแตกเลยอะ
ฮึบได้แล้วแหละทุกคน
มาเร็วมาเร็วมาเร็วพวกเรา
โอ้ยคนนี้เป็นไรอะหน้าเขียวเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่เหยียบก่อนเหยียบก่อน
สงสัยเขาจะปวดฟันมากเหมือนกับพี่ฝนแน่นอนเลยอะดูสิ
โอ้ยพี่ฝนท่อน้ำตรงนี้รั่วระวังนะ
ท่อน้ำร้อนด้วยอะพี่เอก
โอ้อ้อยโอ้
มันเป็นท่อน้ำร้อน
โอ้ยไม่ใช่ตรงที่รั่วนะ
โอ้ย
บนท่อน้ำมันก็ร้อนอ่ะโดนแล้วลื่นด้วยอ่ะ
โอ้แย่แล้วโรงพยาบาลแห่งนี้ดูท่าทางจะไม่ดีมากเลย
งั้นเราต้องรีบออกไปจากตรงนี้ก่อนนะ
พี่เอกตรงนี้มันมีรูอะไรก็ไม่รู้
รูนี้เหรอทำไมมีลูกศรสีแดงจิ้มเอาไว้ด้วยอ่ะ
สงสัยให้เราเข้าไปไง
ดูหน่อยซิอะไรเนี่ยอุ๊ย
เข้ามาแล้วดูเหมือนว่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เราถลายลงมาอยู่ในท่อระบายน้ำ
โอ้แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในท่อน้ำทิ้งแล้วนะพี่ฝนไม่ใช่ท่อแอร์แล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้โหมันเป็นท่อน้ำทิ้งที่แบบมีน้ำเสียเต็มไปหมดเลยเพื่อน
ดูน้ำสกปรกตรงข้างหน้าเรานี่สิ
ต้องรีบไปถ้าเพื่อนไม่รีบไปเราอาจจะแย่ได้นะเพื่อน
นี่กระโดดข้ามเลยนี่
ไปเร็วเข้า
นี่ แหมโปเล่นอย่างโปอุ้ยอุ้ย
ฮึบ เราสามารถออกไปจากท่อได้แล้วใช่หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะออกมาได้แล้วนะพี่ฝน
เดี๋ยวนะพี่เอก
ว่าไง
น้ำยาสารเคมีพวกนั้นน่ะมันอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลยอะ
งั้นเราต้องรีบไปเนี่ยมันไหลออกมาจากข้างบนเห็นป่ะ
แย่มากแล้วเนี่ยไปเร็วเข้า
เฮ้ย
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงคุณหมอ
โอ้ยเขาบอกว่าคุณหมอเจอตัวเราแล้วให้รีบออกไปจากโรงพยาบาลเร็วๆนะ
โอ้ยขอบใจมากเลยเดี๋ยวก่อนนะแต่ตรงนี้มันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสงสัยจะเป็นน้ำยาทำฟันแน่นอนเลยอะ
นั่นไงดูคุณหมอดีโผล่ออกมาจากประตูแล้วพี่ฝน
คุณหมอโผล่ออกมาจากประตูคุณหมอเป็นปีศาจหรือเปล่าเนี่ยโผล่ออกมาได้ครึ่งตัวด้วยอะโอ้ยเข็มฉีดยา
พี่เอกว่า น้ำยาคงไปทำให้เขาเกิดอะไรขึ้นมาแน่เลยอ่ะ
คลุ้มคลั่งงั้นเหรอ
ใช่ดูดิเขาบอกว่า พวกนายจะไปไหนอ่ะ
เราก็ต้องหนีคุณหมอไปไง ไปดีกว่า
หนีดีกว่า
นี่โอ้โหเข็มฉีดยาพี่เอกพี่ฝนไม่ทำฟันที่โรงพยาบาลนี้ละ
โอ้ โอ้จริงๆทำฟันน่ะมันดีนะแต่ว่าโรงพยาบาลนี้มีปัญหาเล็กน้อยอ่ะ
โอ้ย เข็มฉีดยาทำฟันอะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เข็มอันมโหฬารเลยอ่ะ
โอ้ยมันใหญ่มากเลยนี่ถ้าพี่ฝนโดนฉีดเข้าไปนี่สงสัยฟันทะลุ
โอ้นี่ไง
ทางไหนเนี่ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เขาบอกว่าดูที่ห้องเอ็กซเรย์ตรงนั้นสิดูทำไมอ่ะมีอะไรหรอ
ห้องเอ็กซเรย์มีอะไรงั้นเหรอนาย
ห้องเอ็กซเรย์เหรอ
หุยมันมีน้ำแดงๆอ่ะ
ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนแต่เรารีบไปก่อนดีกว่า
เนี่ย น้ำแดงๆอ่ะไหลซึมลงมา
อ้าวไม่ใช่น้ำสีน้ำเงินแล้วเป็นน้ำสีแดงแล้วเหรอ
ใช่เป็นน้ำสีแดงแล้ว
โอ
ฮึบ้
เอาแล้วแย่แล้ว
เฮ้ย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  น้ำสีแดง เต็มโรงพยาบาลเลยอะ
ฮะอะไรอ่ะตรงนี้เขาว่าอะไรอ่ะตรงเนี้ย อุ้ยเราต้องรีบออกไปจากตรงนี้เพราะเขาจะทำความสะอาดใหญ่โต
ทำความสะอาดอะไรนายแย่แล้วแย่แล้วไปดีกว่าดูท่าทางแย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ที่นี่น่ากลัวชะมัดเลย
โอ้ my god นั่นคุณหมอทำฟันเหรอ
ใช่แล้วนั่นนะอยู่ตรงห้องผู้ป่วยอ่ะคุณหมอทำฟันกำลังออกมาพร้อมกับความหิวมากๆเลยอ่ะฉันว่าเขาหิวนะ
คุณหมอหิวงั้นเหรอโอ้ดูท่าทางเขาจะต้องกินพวกเราเข้าไปเป็นอาหารแน่นอนเลยเนี่ย
เออพี่เอกก็ว่าหิวอยู่นะ เออขอส่องดูหน่อยคุณหมอท่าทางจะหิวจัดแล้วเนี่ย
คุณหมอคงหิวมากเลยใช่ไหมคะ นี่ไง
ทำไมไม่กินแฮมเบอร์เกอร์หรือกินไก่อะไรไปก็ได้เนี่ย
โอ้ ดูสิหมอหิว
หมอหิว
หิวพวกเราไง
เราจะโดนหมอหิวกินใช่ไหมอ่ะ
ใช่เราโดนหมอหิวกินแน่นอนเลยนั่นไงเพื่อนโดนกินไปแล้ว
โอ้เพื่อนโดนกินแล้วอ่ะพี่ฝนทำไงดีอ่ะ
เราต้องโดนกินแน่นอนเลยไปดีกว่า เอาล่ะคุณหมอกินหนูเข้าไปเลย
โอ้ยพี่ฝนโดนกินเข้าไปแล้วพี่เอก
นี่ไงโดนกินเข้ามาแล้วเราจะได้หนีออกไปจากที่นี่
รอก่อนพี่ฝนเออ
หนีออกไปจากที่นี่สะดวกสะดวกหน่อยเพราะว่าคุณหมอกินเราเข้าไปแล้ว
เออหนีตรงไหนอ่ะ
<laughs> มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เราอยู่ในกระเพาะอาหารแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าตอนนี้พวกเธอกระโดดดีๆนะเพราะว่าในนี้คือในตัวของคุณหมอโอ้ย
คุณหมอเป็นร้อนในด้วย
โอ้ร้อนในดูที่คอดิมีเม็ดเม็ดอยู่ในคอด้วยอ่ะ
โอ้ เป็นแผลผุพองเต็มไปหมดเลยอ่ะคุณหมอ
เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
เราก็ต้องกระโดดไปไง
ต้องกระโดดสับหว่างเนี่ยเหรอโอ้ย
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
ตัวแตกอ่ะ
โดนนิดโดนหน่อยก็ไม่ได้
พี่เอกกับพี่ฝนกระโดดกันดีๆสิ
นายก็ลงมากระโดดกันเองมั่งสิ
ฮึบ โอ้ย
โอ้ยโอ้โห
ตัวแตก
มันบล็อกเยอะเกินไปแล้ว
พี่ฝนเรากระโดดไปตรงๆเลยได้ใช่ไหมอ่ะ
ก็น่าจะได้นะ
ฮึบฮึบ
โอ้ขาเฉียวหน่อยเดียวก็ไม่ได้ด้วยอ่ะ
มันมีนูนๆน่ะมันนูนๆน่ะ
หลายรอบแล้วนั้นเนี่ยพวกเรา
นูนๆไงพอมันนูนๆแล้วก็โดดลำบากไงอุ๊ยโหเลยไปนิดเดียวเองกระโดดไกลเกินก็ไม่ได้
พี่ฝนกำลังจะไปแล้วพี่ฝนออกมาแล้ว
ตัวมันแตกแหลกสลาย
เฮ้ยโอ้ยก็ยังชั่วหน่อย มาเร็วพี่เอกเร็ว
ฮึบ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ฮึบ ฮึบ
อีกนิดเดียว
ฮึบ มาแล้ว
เย่ไปเลยไปเลยไปเลย
มาเร็วพี่ฝนเร็ว
สไลด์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 วู้ฮู้
ว้ายโอ้ยโธ่
อ้าว
กระแทกอะ
อะไรกันเนี่ย
เราต้องกระโดดก่อนถึงหรือกระโดดตอนถึงกันนะ
แย่แล้วสิ
ฮึบฮึบเออ
เออ
โอ้โหถ้าเราไม่กระโดดอะ เราจะโดนกระแทกไง
เราก็คงไม่รอดไง มาเร็วพี่เอกเร็ว
เฮ้ยอะไรอะมาอีกแล้วอะ
เราอยู่กันในบริเวณกระดูกอะ
เขาบอกว่าตรงเนี้ยมีน้ำกรดอยู่ตรงเนี้ยระวังอย่าไปโดนน้ำกรดนะจ๊ะ
เนี่ยตรงซี่โครงอะกระดูกซี่โครงด้วย
กระดูกซี่โครงทำไมมีน้ำกรดนะโอ้ยน้ำกรด
ไม่รู้สิ
มีน้ำกรด
สงสัยกรดไหลย้อนแน่นอนเลยอะ
ใช่คุณหมอคงหิวอ่ะแล้วก็ไม่ได้กินอะไรนานๆนั่งทำฟันเลยจะเป็นกรดไหลย้อนซะเลยนี่
มาเร็วมาเร็วมาเร็วพวกเรา
เฮ้ยเราต้องไปทางไหนอ่ะต้องปีนขึ้นไปใช่ไหม
ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
เฮ้ยตรงนี้มีเหรียญด้วยของงกเก็บเหรียญแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวนะนี่ไงทางสะดวกออกได้แน่นอน
เฮ้ยทำไมพี่เอกตายอ่ะ
ทางสะดวกแล้วพี่เอกมาเร็วเข้า
พี่ฝนพี่เอกปีนแล้วพี่เอกตายอ่ะ
ไปโดนอะไรเข้าไปอ่ะ
ไม่รู้อ่ะดิ
ขึ้นทางขวาขึ้นทางขวามาเร็วเข้า
ก็ตายเหมือนกันน่ะ
พี่ฝนปีนขึ้นมาได้เฉยเลยไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ปีนตรงกลางปีนตรงกลาง
ตรงกลางก็ไม่ได้อ่ะ
ปีนข้างไหนก็ปีนมาเร็วๆ
อ๋อต้องปีนข้างกระดูก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โถ
นี่ทางสะดวกทางสะดวก
โอ้ยสะดวกตรงไหนกินหึง
โอ้ยโอ้โหสะดุด
นี่สะดวกอ้าว
สะดุด
สะดุดอะไรอ่ะ
สะดุด
อ้าวเลยพี่เอกเลยบุดออกมาคนเดียวเลยอ่ะ
พี่ฝนสะดุดไปแล้ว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 
เอาเร็วเร็วเร็วพี่เอกสะดุดออกมาเนี่ยคนเดียว
โอ้ยโอ้ยพี่เอกเมื่อกี้กลิ่นติดเสื้อพี่ฝนมาเลยอะ
โอ้ยนั่นไงดูสิ คุณหมอกำลังทำอะไรอยู่ในห้องนี้นะ
อะไรเหรอ เฮ้ย คุณหมอไม่นะคุณหมอ
คุณหมอใจเย็นๆนะ
คุณหมอจะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะเดี๋ยวพี่เอกนั่นมันเครื่องมืออะไรอะ
คุณหมอ พี่เอกว่าไม่น่าใช่เครื่องมือทำฟันแล้ว
เครื่องมืออะไร แล้วมันเป็นเครื่องมืออะไร
คุณหมอทำอะไรมันไม่ใช่ที่เปิดปลากระป๋องนะครับ
แย่แล้วแย่แล้ว
ทำไงดีพี่ฝน
คุณหมอดูท่าทางจะไม่ค่อยดีแล้วนะเนี่ยไปกันดีกว่า
อ๋อ พวกเราออกก่อนที่พวกเราจะเข้าไปเป็นอย่างนั้นด้วยดีกว่า
เร็ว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 
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะนี่ไงพี่ฝนคิดออกแล้วลูกอมที่ซื้อมาจากร้านสงสัยมาจากที่นี่แน่นอนเลยอ่ะ
เหรอมีน่ากินเข้าไปวันเดียวถึงฟันผุเลย
พี่เอก พี่ฝนโดนเขาให้แล้วไงเล่าฟันผุหมดเลย
อ๋อ จริงๆก็ผุอยู่ตลอดอยู่แล้ว
แต่คราวนี้มันปวดอะดิ
เอาไปเดี๋ยวกลับไปกินยากันดีกว่า เราต้องหนีออกมาพี่ฝนมาเร็วเราหนีออกมาแล้ว
เฮ้ยเราออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว
โหทำไมรถมันมาจอดกั้นกันเต็มไปหมดเลยอ่ะ เขาบอกว่าอะไรเนี่ยพี่ฝน
ต้องขึ้นรถไปเหรอ
เขาบอกว่าตอนเนี้ยทางออกโรงพยาบาลต้องไปทางนี้เท่านั้นนะเข้าใจไหมกระโดดไปเองนะทุกคน
พี่หวนโดนน้ำลายอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ยน้ำยา
มาแล้ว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 เร็ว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 
จอดรอด้วย
นี่ทางนี้ทางนี้พวกเราทางนี้พวกเรา
เดี๋ยวพี่ฝนรอพี่เอกด้วยโอ้ยพี่เอกตัวแตกแหลกขลาย
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ไปไม่ได้อ่ะเขาห้ามเราไป เราจะต้องขึ้นบันไดทางนี้ไปแล้วกลับเข้าไปในโรงพยาบาลใหม่
กลับเข้าไปเพื่อ
ไม่รู้
ไปไม่ได้หรอ
มาเร็วมาเร็วเขาบอกว่าให้วิ่ง้เร็วๆหน่อย
โอ โอ้เร็วๆเข้าตอนนี้ปีนขึ้นบันไดไปได้เลยทุกคน
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยนะ พี่ฝนมีเพื่อนหล่นลงไปข้างล่างอะ
มาเร็วเข้าพี่เอกโอ้โหมีปาสเตอร์ยาเตรียมไว้พร้อมเลยเนี่ย
พาสเตอร์หยาดเอ้ย
ปาสเตอร์ยาเตรียมพร้อมไว้เลย
พี่เอกตกบันได
โอ้โหมีเข็มฉีดยาโอ้ my god
รู้แล้วทำไมเพื่อนถึงหล่น
โอ้ โอ้โอ้พี่เอกพี่ฝนใจไม่ค่อยดีเลยอะเจอเข็มแบบนี้กลัวกลัว
เฮ้ยพี่เอกตกบันไดทำไมพี่เอกขึ้นกลับไปไม่ได้
มาเร็วเข้าจีรอนานแล้ว
ทำไงดีอะเอามาได้แล้วทุกคนนี่มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วอึ๊บ
เร็ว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 
มาแล้วมาแล้วอะไรปาสเตอร์ยาของใครอยู่ตรงนี้เนี่ย
เนี่ยเข็มเนี่ยเข็มเนี่ยน่ากลัวชะมัดเลยอะ
เข็มไหนอะ
เนี่ยดูดิเข็มน่ากลัวชะมัดเลย
โอ้ย ใครเอาเข็มมาโยนเกลื่อนตรงนี้เลยอะ
ไปดีกว่าโอ้โห
เนี่ยเข็มยาชาทั้งนั้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
นี่รถเข็น รถเข็นอะ
อะไร
เออเออรถเข็นก็ไม่ให้เราโดนเหรอเนี่ย
รถเข็นเป็นสนิมไงอะ
รถเข็นเป็นสนิมเหรอ
เราไปยังไง
จะไปยังไงอะทีเนี้ย
ค่อยๆสลัดเฮ้อ
กระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป
อยากกระโดดเหมือนกัน
นี่ไงได้แล้ว อุ้ยใครทำน้ำแดงหกแถวนี้เนี่ย
ใช่แล้วใครทำน้ำแดงหกอ้อยตัวแตกอะพี่เอกวิ่งไปของพี่เอกดีกว่า
กระโดดมากระโดดมาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พี่เอกกระโดดแล้วมันไม่ได้อ่ะ
ได้จี
เนี่ยค่อยๆสไลด์ไปดีกว่า
มาเร็วๆมาเร็วๆ
เฮ้ยตายเฉย
มาเร็วๆเข้า
โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็บอกว่าให้กระโดดมาไง
งั้นมาทางนี้ดีกว่า นี่
โอ้เก่งชะมัดเลยมาเร็วๆ
<laughs> ออมโอ้เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกเหยียบ
อะไรเนี่ย
ไอเนี่ยเหมือนซอสมะเขือเทศแล้วก็ลื่น
เอาลื่นล้มหัวแตกอีก
เกิดอะไรขึ้นนะโอ้ย
โอ้ยมีหมวกพยาบาลตรงนี้ร่วงไปด้วย
เฮ้ยโด นอันเล็กก็ไม่ได้หรอ
ก็ไม่ได้อะสิน้ำยาสีแดงอันนั้นโดนไม่ได้
โอ้ยตกลงมันคืออะไรอ่ะ
มันคือน้ำแดง
น้ำแดงอะไร
เร็ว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 โอ้โหนี่พยาบาลกับหมอเนี่ยเขาทำหมวกตกไว้แถวเนี้ยแถมหมวกกับอะไรเนี่ยสมุดเซ็นชื่อเหรอหรืออะไร
ไหนอ่ะ
สมุดการบ้านเหรอหรืออะไรเนี่ย
สมุดบันทึกไงที่เขาแบบมาตรวจไงมาตรวจเยี่ยมคนไข้อ่ะ
สมุดบันทึกเหรอ อ๋อโอ้ยโดนไม่ได้อะทุกคน
พี่เอกไม่โดนแล้วพี่ฝน ว้า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฝนจะไปรอบเดียวแล้วผ่านเลย
จริงเหรอ
เออ มาแล้ว
เราออกมาหลังโรงพยาบาลได้แล้วอ่ะ
ออกมาแล้วเหรอ
เฮ้ยคอยโชคดีหน่อย
เฮ้ยงั้นเราหนีกลับบ้านกันดีกว่าพี่เอกนั่นไงเมืองบุ๊คเฮเวนของเรากลับบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยว นี่พี่เอกต้องเอาอุปกรณ์กับมุงบวงบูเคเว่นก่อน
เอาสีเหลืองสีเหลืองกลับบ้านกันดีกว่าพวกเรา
มานะ
เดี๋ยวพี่เอก พี่เอก
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
หลอกซ้อนหลอก
เขาหลอกเรา
เอารูปภาพมาแปะเฉยๆปะโท
แล้วเราจะทำยังไง
เราจะกลับยังไง
เขาเอามาหลอกเราไม่
ไม่ เฮ้ยลอยได้อ่ะ